น้ำราดไปหน่อยไหมคะพี่ นิดเดียวนะคะ ร้านใครคะ อ๋อตรงนั้นค่ะหัวมุมยืนยันได้เลยค่ะ หัวมุมนี้ค่ะร้านข้าวต้มร้านข้าวต้ม ขอบคุณค่ะ หนูจะพริกน้ำปลากับช้อนให้ป้าใส่ไปไหมลูก เอาป่ะ พริกน้ำปลากับช้อนเอาไหมลูก
เอาไหมพี่น้ำปลาไหม
เอาไหมลูก
ไม่เอาครับ
ไม่เอานะลูกสาว เอ๊ ไม่เอาน้ำเลยนะลูกนะนี่ป้าไม่ใส่น้ำให้เลย เอ๊ของหนู70นะลูกนะ โอเค70ทอนให้หนู30พี่หามีเศษตังค์ให้สัก100ไหมอ่ะน้องไม่มีเลยเนี่ย เห็นไหมหนูไม่มีเศษให้ป้าเลยเหรอคะ มีไหม
<laughs>
เห็นไหมมีไหมลูก 10 บาท แต่ตอน20โอเคเดี๋ยวป้าทอนถึง20นะโอเค จ้ะ พี่เอาไข่ดาวด้วยไหมคะเอาด้วยนะคะ น้ำราดไปหน่อยไหมคะพี่ นิดเดียวนะคะ พริกน้ำปลากับช้อนพี่เอาไหมคะได้ ของพี่35จ้า พี่มีเหรียญให้น้อง5 บาทไหม ไม่มี อุ้ยจ้าอุ้ยพี่ต้องขอแลกแบงค์เหรียญ20หน่อยจ้ะ จ้าขอบคุณค่ะน้องขอได้ที่5 บาทขอบคุณค่ะ เจ๊หงา30ไปไหนละ
ขายยังไงบ้างครับ
พี่ขายกะเพราหมูกะเพราไก่ครับ
อ๋อ เป็นห่อเท่าไหร่ครับผม
ของพี่ถ้าว่าธรรมดาก็30นะลูกนะ
อ๋อ
ถ้าว่าราดข้าวราดข้าวก็30
ครับ
นะลูกจ้ะ อันนี้กะเพราไก่นะลูกนะ กะเพราไก่กะเพราไก่ ชุดละ30ค่ะลูก
ถ้าเป็นแบบไม่ราดข้าวขายยังไงครับ
ถ้าไม่ราดข้าวก็ห่อละ30ถ้าเพิ่มไข่ดาวอีก5 บาทนะลูกนะ
อ๋อครับ ให้เยอะมากเลยครับผม <chuckles>
ไม่เยอะใช่ไหมครับ
ครับ
ให้คนทานให้อิ่มลูกสงสารเขาเศรษฐกิจตอนนี้
อ๋อ นี่ครับกะเพราจุกๆครับ
ของป้ากะเพราผักสูตรน้ำนะไม่ใส่น้ำมัน
อืม
เป็นสูตรน้ำนะคะ
กะเพราไร้น้ำมันนะครับอืม
ไร้น้ำมันค่ะ เป็นกะเพราสูตรน้ำไม่ใส่น้ำมัน ถ้าเป็นกับข้าวก็ชุดละ30นะลุงนะ
อ๋อ